ไทเกอร์ยก 4 นิ้วงบ 300,000 แต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน คันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ บอกก่อนว่า 4 นิ้วเนี่ย 5 นิ้วเนี่ยทำได้ตั้งแต่ประมาณ1ถึง3แสนนะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่1แสนเนี่ยก็ทำได้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่แบรนด์กันไป มาเพื่อไม่เสียเวลาครับกันชนหน้าครับของผมครับ3 เขาครับ แล้วก็มีบันไดไซเรียวนะครับ แล้วก็ทีเด็ดครับ คันนี้เป็นล้อแท้นะครับ สุดตารางของเบสเล่ไม่ใช่ 8 นิ้วลบ25 นะครับ อันนี้นะ ยางครับ BFKM3 ชุดยกโปรคอมนะครับ อเมริกานะครับ บันไดไซเรียวนะครับ ก็ snorkel Safari ด้วยอ่ะขาดไม่ได้ตัวนี้ ให้ดูมุมนี้หน่อย ผมชอบมากเลยชอบมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับรถตัวเองนะครับ มุมนี้นะก็คือล้อออฟลึกๆนะครับ ยางโหดๆนะครับ คันนี้เนี่ยจริงๆ ย่อไซส์ลงมา 1 ไซส์นะ จริง ๆ แล้วผมจะใส่ยาง 33 หรือว่า 285 นะครับ ก็ คันนี้ครับมาต่อที่ข้างหลังเลยนะครับ มีกันชนหลังนะครับของค่ายนะครับเปียกออฟโรดด้วยนะครับ หรือว่าเปียกระยองนั่นเองนะครับที่รู้จักกันนะครับปางนกแก้วครับเป็นงานแยกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากตกแต่งนะครับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับทำสเต็ปไหนก็ได้นะครับ หรือต้องการแค่ล้อยางหรือว่าโช้คอย่างเดียวก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ